อันนี้เสียงมันจะดังมากครับ ซึ่งเป็น Transacoustic รุ่นของที่ร้านเรา ก็จะเป็นดอกลำโพงดอกใหญ่นะครับ ลองซูมเข้ามาข้างในดูนะครับ นี่ ก็จะอยู่ข้างในนี้ จะไม่ค่อยเห็น มันจะอยู่ตรงนี้ อ้าวมองไม่เห็น ก็เอาเป็นว่า ก็ confirm เลยว่า OS1 ของทางที่ร้านเราก็จะดัง กว่าSP1 รุ่นที่ติดมากับตัว Enya นะครับ แต่ Enya รุ่นนั้นSP1 มันจะมีลูกเล่นเอฟเฟกต์มันจะ เวลาใส่ภาคไฟฟ้ามันจะตัวเลือกเยอะกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์เปล่าตัวนี้จะดัง เป็นกีตาร์ตัวเล็กนะ เป็นตัว 34 นิ้วนะครับก็ดังยังดังขนาดนี้เลย โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับรีวิวเสียง Transacoustic ดอกรุ่นใหญ่ นะครับ
ต่อมาครับก็จะเป็นการรีวิว ลูกค้านำ กีตาร์มาติด หน้าร้านนะครับ ก็เรามีบริการติดตั้งพร้อม balance ให้นะครับ ลูกค้าก็สนใจ นำมาติดนะครับ เพราะว่าไม่สะดวกสั่งมาติดเองนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าแรงไปแค่ 300 นะครับ ก็รวมติดตั้ง 2,000 บาท เป็นดอกใหญ่ตัวเดียวกันเลยนะครับ ให้ วินมอเตอร์ไซค์มารับแล้วก็รับกลับ นะครับ ก็เสียงดังเหมือนกันครับผม ตัวนี้ติดใน F310 นะครับกระหึ่มแน่นอน ฝากด้วยนะครับ